โลกร้อนอาจจะทำให้สัตว์บางชนิดลดจำนวนลงเพราะขาดคู่ผสมพันธุ์แต่มันคือสัตว์อะไรเดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังกันค่ะเพื่อนๆทราบหรือไม่คะว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยอาศัยอุณหภูมิในการกำหนดเพศค่ะอย่างเช่นเต่าหลังจากแม่เต่าเนี่ยขุดหลุมวางไข่นะคะแล้วก็เดินทางมาถึงช่วงของการฟักตัวค่ะช่วงสุดท้ายเนี่ยแหละค่ะจะเป็นช่วงที่กำหนดเพศของบรรดาเต่าทั้งหลายที่กำลังจะลืมตามาดูโลกโดยสิ่งที่กำหนดก็คืออุณหภูมิร้อนหรือเย็นนั่นเองค่ะหากอุณหภูมิบริเวณรังของเต่าเนี่ยอยู่ต่ำกว่า 27.7 องศาเซลเซียสเต่าที่ฟักออกมาเนี่ยก็จะออกมาเป็นเพศผู้แต่ถ้าอุณหภูมิบริเวณรังในช่วงฟักตัวอยู่สูงกว่า 31 องศาเซลเซียสเต่าที่ฟักออกมาเนี่ยก็จะเป็นเพศเมียค่ะแต่ถ้าหากอุณหภูมิบริเวณรังในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ประมาณ 29 องศาเซลเซียสเนี่ยอัตราการฟักตัวออกมาเป็นเพศผู้แล้วก็เพศเมียเนี่ยก็จะอยู่เท่าๆกันที่ 50-50 ค่ะทางด้าน seaturtlesdata.org นะคะเขาก็ระบุอีกด้วยนะคะว่ารังของเต่าตะหนุเนี่ยก็ฟักตัวออกมาเป็นเพศเมียจำนวนมากเป็นประวัติการนับตั้งแต่ทศวรรษ 1990 เต่าแล้วก็สัตว์อื่นๆนะคะที่ถูกกำหนดเพศด้วยอุณหภูมิอย่างเช่นจระเข้ปลาและสัตว์เลื้อยคลานบางชนิดเนี่ยต้องพบกับความเสี่ยงในเรื่องของจำนวนประชากรที่ลดลงได้ในอนาคตแล้วรอบหน้าจะเล่าอะไรฟังก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ